ชุดนอนนาครับผม ระบบ 12 โวลต์ครับ 3,000 วัตต์ครับผม ตัวนี้ขนาดกลางครับ เบเกอร์ DC 2 ตัวครับ แบตและแผงครับผม terminal charger controller ครับผม 30 แอมป์ พร้อมนะครับวันนี้พร้อมประกอบส่งให้ลูกค้าครับ แล้วก็สายตัวนี้ครับผม PV1-F ครับ 1x2.5 ครับผมใช้สายนี้ครับ พร้อมประกอบส่งให้ลูกค้าแล้วครับผม ตัวนี้ใช้กับทีวีพัดลม หลอดไฟครับ ระบบแสงสว่างครับผม ได้หมดเลย ตัวนี้ครับ